ด่วนฝนแรกของปี 68 มาแล้ว ส่วนไทยตอนบนลมกระโชกแรง คลื่นลมแรงภาคใต้ รับมือฝนคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพาไปดู ในด้านของฝนแรกแห่งปีบริเวณภาคใต้ รวมถึงอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน ลมกระโชกแรง และคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ แนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่บริเวณกองอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนเมื่อวานนี้ ในด้านของบริเวณเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ก็ทำให้บริเวณพื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ได้เกิดเหมยขาบหรือแม่คะนิ้งขึ้นนะครับ 4 มกราคมเมื่อวานนี้ เวลา 8 นาฬิกา บรรยากาศการเที่ยวชม บริเวณยอดดอยอินทนนท์ในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอยอินทนนท์ อยู่ที่ 3 องศา นอกจากนั้นแล้วนะครับ อุณหภูมิยอดหญ้าวัดได้ลบ 0.5 องศา อากาศที่หนาวจัดส่งผลทำให้เกิดเหมยขาบแม่คะนิ้ง บริเวณยอดดอยอินทนนท์บริเวณลานเนินหญ้า หน่วยอุทยานยอดดอยอินทนนท์ที่ 5 อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์บริเวณลานเนินหญ้าริมรั้ว ภายในสถานีรายงานดอยอินทนนท์เรดาร์กองทัพอากาศ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ สร้างความดีอกดีใจและตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ที่ได้เข้ามาเที่ยวชมและสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ ที่สวยงามในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของบริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ก็จะพัดพาในด้านของลมกระโชกแรงเข้ามา และดึงบริเวณเส้นขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งในวันนี้ 5 มกราคม 2568 คาดว่าจะเป็นวันที่มีลมกระโชกแรงที่สุดในรอบนี้ และหลังจากนั้น 6 มกราคม 2568 ในด้านของลมก็จะค่อยๆลดความแรงลงนะครับ ในวันนี้เฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรง บริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้คลื่นลมแรงเฝ้าระวังตั้งแต่บริเวณพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครราชสีมา ลพบุรี สระบุรี ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กาญจนบุรี และตาก ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา เนื่องจากบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นในขณะนี้ ที่มีกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิลดลง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ และยอดภูจะมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศที่แห้ง รวมถึงลมแรง ลมหนาวที่พัดเข้ามาปกคลุม ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นภาคใต้ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้ว โดยตั้งแต่เมื่อวานนี้ 4 มกราคม 2568 ก็เป็นวันแรกที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา และคาดว่าในวันนี้ 5 มกราคม 2568 จะเป็นวันสุดท้ายของฝนในรอบนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้ 4 มกราคม ก็มีฝนตกเข้ามา โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่สุราษฎร์ธานี เริ่มมีฝนตกที่บ้านดอนสน บ้านแม่โมก ขนอม บ้านคีรีรอบ บ้านขวัญยูง รวมถึงที่บริเวณพื้นที่ เวียงสา พระแสง ท่าศาลา บ้านอินทนิน ทุ่งสง รวมถึงบ้านกลอง ที่บริเวณพื้นที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมถึงนครศรีธรรมราช ส่วนฝั่งตะวันตกก็มีตกบางพื้นที่ที่บ้านนาทะเล บ้านบุโบย ปากบารา รวมถึงบริเวณพื้นที่ บ้านตำมะลังเหนือ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ฝั่งตะวันออกที่บริเวณพื้นที่ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเป็นบางจุด โดยเฉพาะที่สะบ้าย้อย บ้านปลักปรือ ยะลา รามัน รือเสาะ รวมถึงบริเวณพื้นที่ตำบลแม่หวาดและสุไหงโกรก ก็มีฝนเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่ ซึ่งในวันนี้ 5 มกราคม 2568 ก็จะมีฝนตกลักษณะเดียวกับในช่วงของเมื่อวานนี้ 4 มกราคมนะครับ ลักษณะของการตกโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง อาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาได้เป็นบางจุด แต่ไม่เน้นเท่ากับในรอบของกลางเดือนธันวาคม จนถึงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากในช่วงชุดที่ผ่านมาเป็นในด้านของปัจจัย คือหย่อมความอากาศต่ำที่พัดเข้ามาปกคลุม ส่วนปัจจัยในรอบนี้เป็นปัจจัยของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็นปัจจัยเดียวคือมรสุมประจำฤดูกาลจึงทำให้ฝนที่ตกก็มีตามสภาพของฝนนะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องระวังเป็นบางพื้นที่ ซึ่งมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยส่วนมากทางตอนล่างของภาค ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และฝนที่ตกสะสม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศา โดยต่ำสุด 12-16 องศา และสูงสุด 28-32 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด 11-17 องศา และสูงสุด 29-30 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศา โดยต่ำสุด 19-22 องศา และสูงสุด 31-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา โดยต่ำสุด 19-21 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศา และสูงสุด 30-32 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ